สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่แถวตลาดพลูอยู่นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากวัดราชคฤห์นะครับ ก็จะเป็นวัดอินทารามนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ วัดอินทารามนะครับ ก็จะเป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เดิมเนี่ยชื่อว่าวัดบางยี่เรือนอกนะครับ เป็นวัดที่คู่กับวัดบางยี่เรือใน ก็คือวัดราชคฤห์นั่นเองนะครับ วัดอินทารามเนี่ยไม่ปรากฏว่าผู้ใดนะครับเป็นผู้สร้าง แล้วสร้างมาแต่ครั้งใดนะครับ แต่ก็เชื่อกันว่าเป็นวัดโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็มีปรากฏอยู่ในพงศาวดารของกรุงศรีด้วยนะครับ แต่แค่ไม่ทราบที่มาที่ไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ล่วงโรยมามาก และเป็นวัดเล็กๆ ต่อเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็คือพระเจ้าตากนะครับ ทรงตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี วัดนี้เนี่ยบังเอิญเป็นที่ประสบพระราชหฤทัยก็คือทรงชอบนะครับที่วัดนี้นะครับ จึงทรงมาบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างถึงขนาด แล้วสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ ประวัติวัดอินทารามเดิมเรียกว่าวัดบางยี่เรือนอก เพราะเดิมสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ เมืองธนบุรีเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดคูหาสวรรค์ วัดศาลาสี่หน้านะครับ ในคลองบางกอกใหญ่ จากเมืองเก่าต้องถึงวัดราชคฤห์ก่อน จึงเรียกว่าวัดบางยี่เรือใน และถึงวัดจันทารามซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ จึงเรียกว่าวัดบางยี่เรือกลาง แล้วจึงถึงวัดอินทาราม จึงเรียกว่าวัดบางยี่เรือนอกนะครับ วัดบางยี่เรือเนี่ยในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ มีลักษณะเป็นป่าสะแกทึบ แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นที่ลุ่มมีหญ้าและกกขึ้นอยู่ในน้ำตื้นๆ คล้ายป่าพรุ ถ้ามีเรือล่องมาในลำคลองจะต้องอ้อมคุ้ง มองเห็นได้ชัดเจน จึงเหมาะเป็นชัยภูมิซุ่มยิงได้ดี จึงเรียกว่าบางยิงเรือ ต่อมาเพี้ยนเป็นบางยี่เรือในที่สุด เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปราบดาภิเษกแล้ว ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดอินทารามเป็นการใหญ่ คือทรงถวายพระเพลิง และพระบรมศพพระราชินี ณ วัดอินทาราม ในวันพฤหัสบดี แรม 5 ค่ำ เดือน 6 ปีพุทธศักราช 2318 ซึ่งเป็นงานใหญ่โต มีการละเล่น มหรสพต่างๆ จำนวน 522 โรง แสดงรวมประมาณ 29 วัน ปรากฏในพระบรมราโชวาทที่ค้นพบในพงศาวดาร แสดงให้เห็นว่าวัดอินทารามในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีอาณาบริเวณกว้างขวางใหญ่โตมากกว่าปัจจุบัน เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สวรรคตในปีพุทธศักราช 2325 ได้นำพระศพมาฝังไว้ที่วัดอินทารามแห่งนี้ เมื่อพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสวยราชสมบัติแล้ว ก็ยังทรงรับวัดอินทารามเป็นพระอารามหลวง ครั้นถึงสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วัดอินทารามได้เสื่อมสลักหักพังไป เพราะขาดผู้ทำนุบำรุง ก็ได้มีพระยาศรีหเทพ ก็คือต้นตระกูลศรีเพ็ญนะครับ มาปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ทั้งซ่อมแซม และสร้างขึ้นใหม่ พระยาศรีสหเทพได้ปลูกสร้างถาวรวัตถุเสนาสนะขึ้นใหม่ ตั้งแต่พระอุโบสถวิหารศาลาการประเรียน ศาลาใหญ่ศาลาน้อยพระเจดีย์ พระปรางค์กุฏิใหม่ กุฏิใหญ่ กุฏิน้อย ส้วม สะพาน กำแพงและเขื่อนหน้าวัด หอไตรปิฎก หอระฆัง สร้างพระพุทธรูปปูพื้นด้วยศิลาตลอดวัด ทำเสาช้าง ม้า แท่นเสาหงส์ปักหน้าวัด สองเสา แผ่นศิลาจารึกลับแล ศิลาอาสน์ เก๋งจีนคู่หน้าประตูพระอุโบสถซ้ายขวา กุฏิพระพุทธอนุสรณ์ เสร็จแล้วทูลถวายเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร จึงได้เรียกว่าวัดอินทารามวรวิหาร สืบมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้วัดนี้พระยาศรีสหเทพ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชุบชีวิตวัดอินทารามขึ้นมาใหม่ ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับ เจดีย์แล้วก็ศาลานะครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยที่มีพระนอนอยู่นะครับ ก็จะสร้างขึ้นในสมัยพญาศรีสหเทพนะครับ มีศาลาอยู่ทั้งหมด 3 หลังนะครับ ก็สร้างก็คงจะทยอยสร้างกันขึ้นมาทีละหลังทีละหลังนะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับที่อยู่ในโลงนะครับ แล้วก็ยื่นมาแต่ขานะครับ ก็จะมีเห็นที่วัดนี้ แล้วก็คือผมเคยเห็นอยู่อีก 2-3 วัด แต่ว่าที่วัดราชคฤห์เนี่ยก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามีทั้งแบบที่มีโลงแล้วก็มีโลงเปิดฝา ก็คือว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านอนอยู่ในโลง แต่ว่า เอ้ยไม่ใช่นอนอยู่ในโลงครับ พระพุทธเจ้านอนอยู่ แล้วก็มีพระนั่งกราบเท้าพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้ง 3 วัดเนี่ยวัดกลางวัดบางยี่เรือกลางเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปแล้วพอดีเขามีงานกันพอดี ก็จะมีถ่ายกันอยู่ 2 ที่นะครับ ก็คือวัดราชคฤห์นะครับ แล้วก็วัดอินทารามนะครับ และนี่ก็จะเป็นศาลาสุดท้ายนะครับ ศาลาสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ เนี่ยครับอย่างที่เห็นจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ เป็นรอยพระพุทธบาทที่สร้างในสมัยนั้นนะครับ โอเค เราก็ดูกันครบทั้ง3ศาลานะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะพาไปดูนะครับศาลาจีนที่ว่ากันนะครับ ที่สร้างขึ้นมาก็จะมีทั้งศาลาไทยและก็ศาลาจีนนะครับ ด้านในศาลาจีนเนี่ยพอดีว่าเขาล็อกประตูไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปด้านใน ถ้าเรามองเข้าไปข้างในเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือพระสังฆจายนะครับ แบบจีนนะครับ จะเป็นพระสังฆจายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพระจีนซะส่วนใหญ่นะครับในห้องนี้ แล้วก็อย่างที่กล่าวในตอนต้นนะครับ ว่าที่นี่เนี่ย มาเหมาะกับการเป็นที่ซุ่มยิง ก็สมัยพระเจ้าตากเนี่ยตอนที่ป้องกันตอนที่พม่ามาบุกอีกครั้งนะครับ ก็คือให้พระยาพิชัยดาบหักเนี่ย ซุ่มยิงอยู่ที่วัดราชคฤห์นะครับ ไม่ได้ซุ่มยิงอยู่ที่วัดนี้ แต่ว่า ก็น่าจะเตรียมคนไว้รอบๆทั้ง3วัดนั่นแหละครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะสั่งการจากวัดราชคฤห์นะครับ เพราะว่า ถ้าลงมาจากอยุธยาเนี่ยจะถึงวัดราชคฤห์ก่อนนะครับ ประมาณนั้น และต่อไปนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปในโบสถ์หลังใหญ่กันนะครับ โบสถ์หลังใหญ่เนี่ย จะเป็นพระพุทธชินวรนะครับ ที่จะเป็นพระประธานที่อยู่ในอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็เป็นพระองค์ใหญ่ โสสมัยนั้นสร้างพระองค์ใหญ่กันเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่าประวัติต่อนะครับ ถึงในสมัยรัชกาลที่ 5 ปูชนียสถานและเสนาสนะในวัดทรุดโทรมมาก ปีพุทธศักราช 2448 ทางราชการจึงอาราธนาให้พระทักษิณคณิสรย้ายจากวัดโพธินิมิตร มาปกครองวัดนี้ แล้วท่านได้เอาใจใส่ทำการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพระอุโบสถเก่า และพระวิหารเก่า ซึ่งทรุดโทรมมาก อีกทั้งยังสร้างกุฏิไม้ กุฏิตึก และกุฏิตึก โรงเรียนพระปริยัติธรรม ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถหลังใหม่ สร้างถนน กำแพงสระน้ำ ยุคนี้นับว่าถาวรวัตถุ สิ่งปลูกสร้างเจริญขึ้นมาก ตลอดเวลาที่ท่านปกครอง วัดนี้มา 34 ปี ปีพุทธศักราช 2484 ท่านเจ้าคุณพระวิเชียรมุนี ได้ปกครองวัดอินทารามสืบต่อ ท่านได้ทำการปฏิสังขรณ์เสนาสนะ จัดการศึกษาและจัดการปกครองให้เจริญตามรอยท่านเจ้าคุณพระทักษิณคณิสร และได้มรณภาพเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2522 พระสุธีธรรมธาดา รองเจ้าอาวาสขึ้นรักษาการแทนเจ้าอาวาสนะครับ และในปีพุทธศักราช 2523 พระสุธีธรรมธาดา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส และได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระสุนทรธรรมสุธี ท่านได้ปฏิสังขรณ์เสนาสนะให้เจริญและงดงาม เช่นการซ่อมแซมกุฏิสาธุชนทั้ง 3 หลัง สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมขึ้นใหม่ แทนหลังเก่า ซ่อมแซมเจดีย์และพระปรางค์ภายในวัดให้สวยงาม ต่อมาพระสุนทรธรรมสุธีได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชธรรมาภรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสถึงปัจจุบัน ก็ประวัติที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาจากหนังสือนะครับ ที่ทางวัดเนี่ยทำแจกให้กับคนที่มาเยี่ยมชมวัดนะครับ มาเอาไปได้นะครับ ในหนังสือเนี่ยจะมีประวัติของพระเจ้าตากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องประวัติพระเจ้าตากเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ตามหนังสือเล่มนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยภายในบริเวณวัดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยใบเสมาเนี่ย มันเป็นหินก้อนใหญ่แต่ว่าเป็นลายไม้ ซึ่งคาดว่านะครับ ผมคิดว่าในสมัยโบราณเนี่ยใบเสมานี้ทำมาจากไม้แล้วก็อาจจะไม้กลายเป็นหินนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเรื่องประวัติเหมือนกันในหนังสือไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับ แต่ว่ามีใบเสมาอยู่ตรงหน้าพระเจ้าตากที่นั่งอยู่ด้านหลังวัดนะครับ แล้วก็ ด้านข้างวัดเนี่ยจะเป็น มี เรียกว่าอะไร มีศาลาของพระเจ้าตากนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเอาอัฐิของพระเจ้าตากไว้ ที่ศาลาหลังนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ ถ้าใครรู้ก็ช่วยเอาข้อมูลลงไว้ในคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับคนอื่นด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินไปที่ศาลาของพระเจ้าตากกันนะครับ ศาลาที่ว่ามีอัฐิของพระเจ้าตากอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีสิ่งสำคัญอยู่ก็คือ พระบรมรูปทรงม้า แต่ว่าเป็นพระบรมรูปทรงม้าที่เป็นพระเจ้าตากนะครับ และก็จะมีเจดีย์ที่สำคัญอยู่เจดีย์หนึ่งเขาว่ากันว่าที่เจดีย์เนี่ยเป็นที่ ฝังอัฐิของ พระราชินีของพระเจ้าตากนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าของศาลาก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ เป็นวันทั้ง7นะครับ ก็ถ้าใครอยากใส่บาตรก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และเมื่อเข้ามาด้านในเนี่ยเราก็จะเจอ รูปปั้นนะครับที่เป็นรูปเหมือนนะครับของพระเจ้าตากนะครับ ในท่านั่งสมาธินะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตั่งนะครับ หรือว่าที่นอนที่บรรทมนะครับ ผมใช้คำไม่ถูกด้วย ของพระเจ้าตากนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ และถ้าใครนะครับ อยากได้น้ำมนต์นะครับ ที่นี่ก็จะมีน้ำมนต์ไว้ให้ทุกท่านนะครับ ได้มากรอกใส่ขวดนะครับ ก็เตรียมขวดกันมาเองก็ได้นะครับ ก็จะมีน้ำมนต์อยู่ทุกวันนะครับ ให้มาตักกันได้นะครับ ก็ภาพโดยรวมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ อ้อ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง จะมีพระเจ้าตากนะครับ ท่านทรงยืน แล้วก็ตอนที่ท่านบวชนั่นแหละครับ <laughs> อันนี้จะเป็นโดยรอบศาลานะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ แล้วก็พระเกจินะครับ รวมถึงจะมีรูปปั้นของอดีตเจ้าอาวาสอยู่ข้างๆนี้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือวัดอินทารามวรวิหารนะครับ ก็ถ้าใครมาตลาดพลูมาหาของกิน แล้วก็อยากไหว้พระ ก็แนะนำให้มาวัดนี้กันนะครับ จะไปวัดที่วัดราชคฤห์ก็ได้นะครับ หรือมาที่วัดนี้ก็ได้นะครับ วัดอินทาราม ก็สวยทั้งสองวัดเลยนะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมสิโนราชา เทวะชยตุภวัง สัพพสัตตูวินาสสันติ โอมสิโนราชา เทวะชยตุภวัง สัพพสัตตูวินาสสันติ โอมสิโนราชา เทวะชยตุภวัง สัพพสัตตูวินาสสันติ